ฉันเรียนสูงกว่าอย่างงี้หน้าที่ตำแหน่งการงานฉันสูงกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ฉันสูงกว่า
อ่า อ่า โอกาสในชีวิตเยอะกว่า
ใช่มีความสุขค่ะมีความสุขความสุขแบบนี้
อ่า รับผิดชอบยังไง
ต้อง เราเลือกที่จะเสพความสุขจากการที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีสถานะที่สูงกว่าค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะสูงกว่า
เล่นเหนือเล่นเหนือ
ใช่ ฉันเรียนสูงกว่าอย่างงี้หน้าที่ตำแหน่งการงานฉันสูงกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ฉันสูงกว่า
อ่า อ่า โอกาสในชีวิตเยอะกว่า
ใช่มีความสุขค่ะมีความสุขความสุขแบบนี้
อ่า รับผิดชอบยังไง
ต้อง ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกัน เวลาเราเจอใครที่เขา เรียนจบสูงกว่าเรา
อา สูงไม่เท่าเขาแล้ว
เราจะเจ็บปวด เลเวลเดียวกันกับที่เราเคยรู้สึกว่าเราสูงกว่าคนอื่นความเจ็บปวดเหล่านี้เท่ากันเลยยิ่งมีความสุขตรงนี้ปริมาณมากเท่าไหร่ในขณะเดียวกันเวลาเราเจอคนที่สูงกว่าเราเราจะรู้สึกกดตัวเองเท่ากับความรู้สึกที่เราเคยกดคนอื่นเราเป็นคนทำเองนะโดยอัตโนมัติ
จริง ทั้งๆที่คนที่เขาอาจจะ เรียนน้อยกว่าเราหรือคนที่เรียนสูงกว่าเราไม่ได้รู้เรื่องกับเราเลยนะอันนี้เราแบบเฮ้ยเราคิดเองเออเองนะเนี่ย
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะ <laughs> อ่ะเราเป็นเองโดยอัตโนมัติเลยแหละ
ใช่ ค่ะ
สมมติว่าเราชอบเหยียดคนอื่นว่าคนอื่นมีสถานะต่ำกว่าเราเหยียดในความที่ไม่มีเมตตานะ
ค่ะ
คือคำว่าเหยียดหมายความว่าดูถูกเขาแล้ว
ดูถูกใช่
เรามีความสุขยิ่งเห็นคนนั้นต่ำกว่าเรามากเท่าไหร่แล้วเรารู้สึก
มีความสุข
ภูมิใจนะ
อืม
เราจะรู้สึกแสบร้อนมากเวลาเราอยู่ใกล้ใครที่ยิ่งเขาสูงกว่ายิ่งเขาสูงมากกว่าเท่าไหร่เรายิ่งมีความรู้สึกที่เราเหมือนเล็กลงอ่ะตัวเราบีบลง
อืม ค่ะ อืม
สภาวะมันเป็นแบบนั้นเจอความสุขที่เราขยายตัว พองตัวในเมื่อมันพองได้ใช่ไหมครับเวลาเจออะไรที่เหนือกว่ามันก็จะ
บีบเรา
บีบได้ไอ้ความรู้สึกที่โดนบีบมันก็เป็นความรู้สึกตอนที่มันขยายออก
เราล้วนๆเลยนะ
เราล้วนๆเลยเราไม่
เท่าที่เราฟังมาไม่มีใครมากดเราหรือมา
ก็เราชอบเสพความสุขแบบนี้ยิ่งเราชอบเสพความสุขที่เรารู้สึกว่าเรามีสถานะที่สูงกว่า
พองเรา ค่ะ
มันก็ธรรมดาเลยครับเวลาเราเจอใครที่เขายิ่งกว่าเราจะมีความรู้สึกของไม่เราไม่รู้สึกมีความสุขแบบนั้นแล้วอะเรามีความรู้สึกกระวนกระวายอึดอัดเพราะว่าแต่ก่อนเราจบสมมตินะเราจบปริญญาตรีไม่
อืม
พวกนี้ไม่จบปริญญาเรารู้สึกพาว่าเราเรียนสูงกว่าจบปริญญาตรีในขณะเดียวกันปุ๊บเราไปเจอคนที่จบปริญญาโทเราเริ่มตัวเล็กลงแล้วเจอคนที่จบเมืองนอกอ้าวสมมติว่าไปจบมามหาวิทยาลัยระดับโลกเราจะ
Oh my god
ตัวเล็กมาก
อา
คราวนี้เราเลย
ใช่
ไอ้ความที่บีบตัวเลยมาอย่างเงี้ยก็มาจากความสุขที่เราเคยบีบคนอื่นเหมือนกันเราตั้งเกณฑ์ของเราไว้ว่าฉันอยากมีความสุขแบบนี้บางทีเขาจบการศึกษาสูง
ๆค่ะ
แต่เขาไม่เคยเอาความรู้ตรงนั้นให้เป็นเหตุให้เขามีความสุขจากการที่ข่มคนอื่นเลยเขาก็อยู่ของเขาสบายไอ้เราเองอ่ะที่เราชอบความสุขแบบเนี้ยเราอึดอัดเองเราดิ้นรนเองเรามีความรู้สึกไม่โอเคเองทั้งที่เขาไม่ได้อะไรกับเราเลย
อา ใช่ ใช่
เราเป็นของเราเอง
ใช่
ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เพราะเราไปให้ความสำคัญในเรื่องเรื่องนั้นเองเลือกเอง
ใช่เพราะเราให้ความสำคัญเรื่องนี้
ใช่
แล้วเราอยากมีความสุขแบบนี้อย่างเงี้ยส่วนมากคนที่เลือกความสุขแบบนี้ต้องรับผิดชอบยังไงมีอยู่2ทางเขามักจะมีลักษณะที่ต้อง
ใช่
พัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวด เขาอยู่ใกล้ใครอย่างเนี้ยเขาจะต้องพยายามทำให้ตัวเองอ่ะไม่เล็กถ้าทำได้ในทางที่ถูกต้องก็ดีไปทางที่ไม่ถูกต้องเขาจะเริ่มไป discredit หรือไป
กดคนอื่นลง
กดคนอื่นลงเพราะเขาชอบที่เขาจะรู้สึกว่าเขามีสถานะที่สูงกว่า
บางทีไม่รู้ตัวนะคะ เพียงแค่เราอยากจะสูงกว่าเขา ก็เลยเผลอไปกดคนข้างๆลง
ใช่ มันจะเป็นวิถีชีวิตของเขาไปเลยว่าเฮ้ยเขาชอบความสุขแบบนี้ เขาชอบความสุขแบบนี้ที่เขาจะสามารถรู้สึกว่าสูงกว่าคนอื่นได้นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็จะเจอคนที่สูงกว่าเขาก็จะต้องมีปฏิกิริยาตรงนั้นในเมื่อหนทางแรกก็คือพยายามดันตัวเองขึ้นไป
ค่ะ
หนทางที่สองก็คือ หนีออกจากกลุ่มคนที่เหนือกว่าตัวเองและพยายาม
ไปอยู่
ไปอยู่ในกลุ่มที่ตัวเอง
เหนือกว่า
เหนือกว่า
อย่างนั้นเราจะไม่พัฒนาไม่เห็นโลกกว้างนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไปบีบตัวเองอยู่ใน
แต่ก็ต้องเลือกเอง
ใช่
ความสุขมีหลายแบบครับ
ค่ะ อยู่ที่เราเลือกเสพนะคะ
ใช่ถ้าเราชอบความสุขแบบเนี้ยที่เราจะ พยายามที่จะมีสถานะสูงกว่าใครจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การศึกษาใดๆก็แล้วแต่ เราก็จะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ว่าเราเองก็จะอยู่ในเกมเนี้ยในมาตรฐานเนี้ย
ค่ะ
ด้วยตัวเราเองเพราะเราเป็นคนเลือกตั้งมันขึ้นมาเองแล้วแต่เราว่าเราชอบความสุขแบบนี้ไหมความสุขก็เหมือนผักที่อยู่ในตลาดนะครับมีหลายแบบจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้
ค่ะ ค่ะ อยู่ที่เราเลือก ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่ครับก็อยากฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์ครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้เราเห็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย